ฝนกำลังตกค่ะคุณผู้ชม สุโขทัยฝนตกค่ะ แต่ว่าตกไม่เยอะนะคะ ตกไม่เยอะค่ะ แต่ตกตลอดเลยค่ะ เป็นชั่วโมงแล้วค่ะ เป็นชั่วโมงแล้วตกตลอดเลยค่ะ สุโขทัยหนาวแล้ว แล้วก็ฝนตกด้วยค่ะ มีทั้งฝนมีทั้งลมหนาว วันนี้ไม่มีแสงพระอาทิตย์เลยค่ะ มีแต่เมฆหมอกเต็มไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม เมฆหมอกมืดครึ้มค่ะ มืดครึ้ม ก็มีวิวท้องทุ่งนาอยู่บ้าง ไม่มากค่ะ ข้างหลังบ้านค่ะ ด้านหลังของบ้านค่ะ ก็พอได้ชมธรรมชาติวิวทิวทัศน์ทุ่งนาบ้างค่ะคุณผู้ชม ฝนตกแต่ว่าตกไม่เยอะค่ะ ตกไม่เยอะ แต่ก็ตกมาเป็นชั่วโมงแล้วค่ะ เป็นชั่วโมงแล้ว อาภรณ์ Channel ค่ะคุณผู้ชม พามาอัปเดต ทุ่งนาหลังบ้านแล้วก็ชีวิตประจำวันบ้านๆค่ะ ชมนกชมไม้ไปตามภาษาค่ะ ของอาภรณ์ Channel ค่ะ เสียงนกจะดังมากค่ะคุณผู้ชม อาภรณ์ Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ